ไทยไม่ควรเปิดด่านแม้แต่ด่านเดียว จนกว่ากัมพูชาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำจริง ไม่ใช่เพียงคำพูด เพราะการเปิดด่านคือการเปิดประตูสู่โอกาส แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามยังไม่รักษาคำพูด ประตูนั้นก็อาจกลายเป็นประตูแห่งภัยคุกคามที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง และอย่าลืม การปิดด่านไม่ใช่การปิดโอกาสทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความสงบและร่มเย็นให้กับประเทศไทย เมื่อด่านปิด ปัญหาลักลอบสินค้าหนีภาษีและแรงงานผิดกฎหมายลดลงทันที เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่กับคนไทยมากขึ้น สังคมปลอดภัยขึ้น ตัวอย่างที่เห็นชัดคือเวียดนามที่เคยเลือกเข้มงวดกับชายแดนในยามวิกฤต ผลคือความมั่นคงภายในและเศรษฐกิจแข็งแรงขึ้น และไม่ใช่เพียงเรื่องปราสาทเท่านั้น เรายังเห็นพฤติกรรมที่สะท้อนการดูหมิ่นไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเหยียบธนบัตรไทย เหยียบธงชาติไทย การเรียกคนไทยด้วยถ้อยคำดูถูกว่าเสียม รวมถึงการประท้วงที่เผาธงชาติไทยกลางกรุงพนมเปญ เหตุการณ์บ้านหนองจาง ที่ไทยเคยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวกัมพูชาที่อพยพหนีสงคราม แต่กลับถูกตอบแทนด้วยการลอบโจมตี การปะทะ และทหารไทยที่เหยียบกับระเบิด ที่เจ็บปวดที่สุดคือ ทหารกัมพูชายิงปืนเข้ามาทำร้ายคนไทย ยิงใส่บ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล คนไทยบาดเจ็บล้มตาย ต้องอพยพเป็นแสนๆทำให้คนไทยเจ็บใจไม่น้อย และแม้ประเทศไทยจะให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนกัมพูชามากมาย ส่งเสริมให้มาเรียนต่อ สร้างอนาคตใหม่ แต่บางคนกลับหันกลับไปเป็นทหาร แล้วหันปากกระบอกปืนใส่ไทย แรงงานกัมพูชาหลายแสนคนก็ได้รับการช่วยเหลือ ทำงานในไทย มีรายได้ส่งกลับบ้าน แต่สิ่งที่เจ็บปวดคือ รัฐบาลกัมพูชายังปลูกฝังความเกลียดชังไทยตั้งแต่เด็ก ผ่านตำราเรียนและสื่อ จนฝังรากลึกในจิตใจของคนรุ่นใหม่